สวัสดีครับกลับมาพบกับ IniTV อีกแล้วนะครับในช่วงแรกวันนี้เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับผมเจมงเป็นพิธีกรตลอดกาลแล้วก็แขกรับเชิญตลอดกาลของเราคือลุงอ้วนแดงนั่นเองครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
ลุงอ้วนแดงครับ
พบกันอีกแล้ว
<laughs> เป็นประจำ
แต่ผมว่าพักนี้นี่เจียมงดูหมองๆนะท่าทางจะอิดโรยค่อนข้างเหนื่อยไปเหนื่อยอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ครับ จะบอกว่าช่วงนี้ครับออฟฟิศเราครับ
ครับ ครับ
ฮิตการเล่นกีฬาช่วงนี้
ฮิตการเล่นกีฬา
เล่นแบบชอบไปเล่นกีฬากัน
อื
ก็แบบ
ม
แห่กันไปเล่นกีฬากัน
อืม
รักษาสุขภาพเพราะว่าเราอยู่กับคอมพิวเตอร์นานอะไรเงี้ยแบบทำงานเก็บ
อย่างนี้ถ้าไปเล่นอย่างนี้เราก็ต้องมีมาถ่ายให้น้องๆหรือว่าผู้เล่นดูด้วย
เร็วๆนี้คาดว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมกันละกันสำหรับการไปเล่นกีฬาของเราแต่วันนี้ครับประเด็นสำคัญซึ่งเราติดค้างกันไว้นะครับสำหรับซีซั่น4
อ่ะ อ่ะ ครับผม อืม ใช่
ที่คุยกันว่าวันนี้จะมาแจงกันว่าเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะ
ครับผม
ค่อนข้างเยอะมากสำหรับซีซั่น4 ปังย่าเพราะว่ามีฟีเจอร์ใหม่ค่อนข้างหลายอย่าง
ครับ ครับผม
แต่มีอยู่ประมาณ2ฟีเจอร์ซึ่งผู้เล่นถามเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ครับ อ่าฮะ
ว่าระบบมันเป็นยังไงเนื่องจากมันเป็นระบบค่อนข้างใหญ่
ครับผม
และมันเป็นระบบใหม่ที่เข้ามานะครับ
ครับและ รู้สึกจะน่าสนใจด้วยสองอันนี้ที่พูดถึง
ก็คือ2อันที่น้องๆถามเข้ามาเยอะนะครับ
ครับผม
ก็คือจะมีอันแรกก็คือเรื่องของระบบออกแบบเสื้อผ้าเอง
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือระบบการ์ด
อ๋อ
นะครับก็คือมันค่อนข้างมีรายละเอียดนิดหน่อยเดี๋ยววันนี้ก็จะพูดให้ฟังพอสังเขปแล้วกันว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นยังไง
ครับ ครับผม ครับผม ครับ
ครับอาเจมงอยากได้อะไรก่อน
จริงๆผมอยากมากเลยสำหรับระบบออกแบบเสื้อผ้าเอง
ครับ ออกแบบเสื้อผ้าเอง
ใช่เพราะผมใฝ่ฝันมานานแล้วว่าผมเล่นปังย่าเนี่ยผมอยากจะมีเสื้อเป็นของตัวเองที่ไม่มีใครเหมือนผม
คืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายเจมงนะครับก็ผ่าน
อ่า ครับผม
IniTV นะครับก็ให้ได้หลายๆคนที่ได้ดูเทปนี้นะครับก็ได้เข้าใจไปด้วยว่าระบบออกแบบเสื้อผ้าของปังย่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราสร้างเสื้อขึ้นมาหนึ่งตัวสำหรับทุกตัวละครนะครับเป็นเสื้อขาวๆแบงค์ๆเลยก็คือเสื้อตัวนี้ก็คือเราได้มาได้ด้วย2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือมีขายอยู่ที่ร้านในร้านขายของในปังย่า
ครับ ครับผม
นะครับหรือวิธีที่2เนี่ยก็คือเราไปเล่น
ครับ
นะครับเอาไปเล่นปุ๊บแล้วก็จะมีไอเทมที่เอามาผสมกันนะครับซึ่งผสมกันก็จะได้เสื้อเจ้าแบงค์แบงค์อันนี้แหละ
อืมครับ ครับ
นะครับเพื่อที่เราจะเอาไปออกแบบในระบบออกแบบเสื้อผ้าในซีซั่น4 นะครับซึ่งการออกแบบเสื้อผ้าทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็จะผ่านเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับเป็น
อื ม
tool นะครับก็เป็นหน้าต่างใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งหมวดนะครับน้องๆก็สามารถใครที่จะเล่นนะครับก็สามารถเอาเสื้อที่ได้มาเนี่ยนะครับมา paint ด้วยตัวเอง
ครับ
ก็คือก็ถ้าใครเคยใช้โปรแกรมอย่าง Paintbrush หรือ Photoshop หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับ
ครับผม ครับ
แต่งรูปในคอมพิวเตอร์นะครับก็คิดว่าออกแบบเสื้อผ้าได้ของตัวเองได้
ครับ
และเสื้อตัวนี้เนี่ยคือพิเศษไปกว่านั้นคือเราสามารถตั้งชื่อของเราเองได้
อืม ครับผม อ่ะตั้งชื่อได้ด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วเสื้อตัวที่เราออกแบบเนี่ยก็จะมีเครดิตเป็น nickname ของเราคือ nickname เราตอนนั้นเป็นอะไรเนี่ยเสื้อตัวนั้นที่เราทำเสร็จเนี่ยก็จะสแตมป์เป็นชื่อเรา
ครับ ครับ โอ้โห
ว่าออกแบบโดยตัวเรา
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็เสื้อตัวนี้เนี่ยยังสามารถเอาไป
ครับ
trade หรือเอาไปขายในร้านขายของที่เราตั้งเองได้ด้วย
ครับอย่างนี้แสดงว่าต่อไปเนี่ยซีซั่น4เข้ามาเนี่ยน่าจะมีอาชีพใหม่ เป็นพ่อค้าแม่ค้าเสื้อผ้ากันแล้ว
<laughs> อะไรทำนองนี้อะไรทำนองนี้คือระบบใหญ่
ครับผม โอ้ครับผม
ส่วนอีกอันหนึ่งที่ไม่แพ้กันแล้วก็คำถามเยอะมากอันนี้จะค่อนข้างเยอะคำถามคนจะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงเลือกใส่ระบบการ์ด
ครับ ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเทปไหนมีเวลาเราคงมาอธิบายเยอะๆกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟังว่าระบบการ์ดของปังย่าซีซั่น4เนี่ยมันคืออะไรนะครับอยากให้นึกภาพจริงๆแล้วถ้าเกิดคนเล่นเกม
ครับผม
MMORPG อย่างเกมมงอาจจะชอบ
ครับ
JRPG อย่างเงี้ยนะครับซึ่งคนก็จะเข้าใจดีว่าเสื้อผ้าหรือชุดเกราะอะไรที่มีสล็อต
ครับผม ครับ
เคยได้ยินใช่ไหมครับก็คือสามารถที่เราสามารถใส่การ์ดลงไปได้
ครับผม ใช่ครับ
ลักษณะเดียวกันนะครับคือซีซั่น4เนี่ยก็คือเสื้อผ้าทุกชิ้นหรือแม้กระทั่งหมวก accessory นะครับ
ครับผม
ก็สามารถที่เอาการ์ดเนี่ยลงไปใส่ได้
อ๋อ
และการ์ดที่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นการ์ดที่บวก
และครับผม
stat
ครับ
เพิ่มเติมอย่างเช่นบวกค่า curve control หรือจะมีค่าพิเศษ
ครับผม
อะไรที่เราสามารถลงไปใส่เสื้อผ้าได้ แต่นี้อย่างนี้เทียมงเดี๋ยวมันจะงงนะครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าตัวการ์ดเองเนี่ยแบ่งประเภทใหญ่ๆได้ประมาณ3ประเภท
อืม ครับผมครับผม ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเข้าไปในเกมนะครับก็คงจะเห็นซึ่งจะมีประเภทแรกเราเห็นได้ชัดคือการ์ดตัวละคร
ครับ
นะครับก็คือตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในปังย่า
ครับผม
นะครับอย่างที่2คือการ์ดแคดดี้
ครับ
ก็คือหน้าแคดดี้อะไรต่ออะไรเนี่ยคือมันเป็นเซตของเขา
อ่า ครับผม
นะครับและส่วนที่3กลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็คือการ์ดอื่นๆคือการ์ดอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นเพชรเป็นนู่นนี่นั่นนะครับก็คืออะไรน้องเพนกวินอะไรเงี้ยในเกมมันเป็นการ์ดลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทั้ง3หมวด
ครับผม อ่า ครับผม ครับ
นี่นะครับเอาไปใช้ไม่เหมือนกัน
อืมครับผม
นะครับก็คืออย่างการ์ดตัวละครเนี่ยจะเอาไปใช้กับเสื้อผ้า
ครับผม
ก็คือตีใส่เสื้อผ้าหรือ accessory เสื้อผ้าคือให้ค่า
ครับผม
stat มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเสื้อผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยอาจจะมี stat ไม่เหมือนกันเลยก็ได้
อ่า
ขึ้นอยู่ว่าใครจะออกแบบหรือดีไซน์ยังไง
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการ์ดแคดดี้กับการ์ดไอตัวของพิเศษ
ครับผม
พวกนี้ก็คืออาจจะเป็นการ์ดอย่างกรณีของการ์ดแคดดี้หรือการ์ดของอีกหมวดหนึ่งที่เป็นหมวดพิเศษเนี่ยคืออาจจะเป็นการ์ดที่สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นอาจจะกดใช้หรือใส่สล็อตลงไปแล้วเนี่ยเพิ่มค่าประสบการณ์ทันที2 ชั่วโมงหรืออะไรอย่างนี้อาจจะบวกเวลาเล่นบวก
ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ อ๋อ
EXP ลงไป
ครับผมครับผม
นะครับคือการ์ดเหล่านี้คืออาจจะทำงานอัตโนมัติ
ครับ
นะครับแค่ได้มามันก็ใช้งานหรือแม้กระทั่งการ์ดบางตัวเนี่ยก็เป็นสมุดสะสมเลยนะ
อืม ครับ
ในระบบซีซั่น4เนี่ยคือเราจะมีสมุดสะสมการ์ดสวยงามเลยอยู่ในเกม
ครับผม ครับ
เรียบร้อยก็จะมีอะไรเดี๋ยวเข้าไปดูก็คงจะเห็นระบบสะสม
อ่าผมว่าน่าสนุกน่าสนุกถ้ามีการสะสมอย่างนี้
และยังมีนะครับยังมีที่ใส่เด่นไปกว่านี้เนี่ยคือเราแบ่งระดับของการ์ดเป็น4ขั้น
ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็คือการ์ดปกติทั่วไป
ครับ
ก็ทั้ง3หมวดนะครับก็อาจจะมีการ์ดระดับปกติ
ครับ
แล้วก็ระดับที่2คือเราเรียกระดับ rare
ครับผม
อันนี้เขียนชัดๆเลย rare
เดี๋ยวแรนี่ระดับ2เองเหรอครับโอ้โห
ระดับ2 เอง ระดับ3นี่เราเรียก super rare
ครับผม
นะครับอันนี้จะค่อนข้างหายากมากๆและระดับที่3ระดับที่4สุดท้าย
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ระดับ secret
เผ็ดเลย
แดงเลย4ดาว
โอ้โหสุด
นี่ผมเรียงไว้เป็นดาวนะครับอย่าง normal อย่างเงี้ยคือเรา1ดาว
ๆครับ
rare นี่2ดาว super rare 3ดาว secret นี่4ดาวเลย
ครับ ครับ
หายากหายาก
สุดๆถ้า secret นี่แสดงว่าทั้งในเซิร์ฟเวอร์น่าจะมีไม่กี่ชิ้นเอง
ใช่ใช่ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามกันว่าไอ้การ์ดเหล่านี้เนี่ยคือจะสะสมยังไง
แน่ๆครับ
มีอะไรออกมาช่วงไหนหรืออะไรยังไงบ้างนะครับก็คงได้เห็นกันในเซิร์ฟเวอร์
ครับ อืม
นะครับไม่ช้านี้แล้ว
ครับผม
นะครับก็เห็นได้ข่าวล่าสุดว่า GM นัทอันนี้บอกข่าว
ครับ
นะครับว่าก็จะเอาระบบทั้งหมดเนี่ยเข้า test server คือก็จะอินไว้หรือคนที่เป็น
อ่า
VIP นะครับหลายๆคนก็จะสามารถเข้ามาช่วยกัน
ครับผม
test และหาบัตรคือเล่นก่อนใคร
อ๋อ แสดงว่าคนที่เป็น VIP เนี่ยสามารถเล่นซีซั่น4ได้ก่อนคนอื่นแต่ว่าเป็นการ
ครับก็คือ
test นะ
เหมือนกับว่าเราให้เกียรตินะครับหลายๆคนที่สนับสนุนเรา
ครับผม ครับผม
นะครับเราก็ให้สิทธิพิเศษตรงนี้นะครับก็คือหลายๆครั้งเนี่ยเราได้รับคำเรียกร้องออกมาว่าไม่ค่อยได้สนับสนุนอะไรมากนักนะครับก็พยายามจะสนับสนุนผู้เล่นระดับ
ครับ ครับ
VIP เนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
นะครับก็เอาวันนี้เดี๋ยวจะเยอะเกินไปนะครับก็เอาไว้2ระบบก่อน
ครับผมครับ ครับ
นะครับถ้ามีเวลามากกว่านี้เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่
ถ้าอย่างนั้นผมว่าอย่างนี้เราคงพักเรื่องนี้กันไว้ก่อน
ครับ
นะครับในไม่ใช่ในสัปดาห์หน้าในเทปหน้า
ลองเทปหน้า
ในเทปหน้าจะมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คงต้องติดตามชมกันต่อแต่ผมบอกอย่างหนึ่งแล้วกัน
ครับ ครับ
แฟนๆฟลิปครับเตรียมตัวรอเพราะว่านอกจากซีซั่น4ของปังย่าที่เราจะมีมา
ครับ
ให้ชมกันแล้วหรือว่าข้อมูล
เดี๋ยวเจมงนี้จะตั้งคำถามเอาไว้เลยใช่ไหมมากะมายิงผมโดยเฉพาะ
โอ้โหผมอยากรู้มากเพราะฟลิปเนี่ยที่ทราบมาอัปเดตเยอะมากๆครับผม
มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ ก็ต้องพยายามพูดให้สั้นด้วยเราก็ไม่อยากให้เทปยาวเกินไปนะ
พอไม่งั้นยาวเกินเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่อยากดูกันนะครับผมอ่ะ
เบื่อนะโอเคอย่างนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน
ครับผมถ้าอย่างนั้นวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วยังไงคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ